ไปแล้วคุณทิม โอ้ นกก็หลายพ่อนก นกหลายคักเลย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนบ่ได้ออกมาสวนหลายมื้อแล้ว จะว่ายากแนวใดเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้มาหลายวัน คุณทิมสิมาเอากล้วยว่าซั่น มีแต่คุณทิมมาหดกล้วยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นกล้วย เห็นกล้วย อันมันพอตัดว่าซั่น เนี่ย พายายเพ็ญออกมาหาตัดกล้วย ยายเพ็ญเปิดประตูให้เรามาพ้อมะม่วงเลย มะม่วงกะล่อนทุกคน ก่อนหน้านี้หน่วยน้อยๆแน่ๆนึงเนาะ เออ กำลังเป็นดอก กำลังจ่อโลน ทิ้งกระพองกัน ก่อนหน้านี้บ่ทันได้ใหญ่ปานนี้เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเบิ่งตอนนี้ มะม่วง มะม่วงเบา หรือมะม่วงกะร่อน บ้านยายเพ็ญเอิ้นมะม่วงกะร่อน พุ้นนะ พุ้นเป็นพวงอยู่ หลายแฮง พอได้กินอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ปีนี้ พุ้น พอได้กิน เยอะอยู่ แต่ว่าหน่วยบ่ทันได้ใหญ่ มะม่วงกะร่อน มะม่วงเบานี่ มันหน่วยบ่ใหญ่ปานใดเด้ค่ะ ทุกคนค่ะ มันบ่คือมะม่วงพันธุ์อยู่ในบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ แต่ส่ำนี้นี่ กินส้มกำลังดีเลย เสียดาย ฟังทั้งพี ดอกหลาย จ่อหน่วยว่าซั่น คุณทิมตัดเนาะค่ะเนาะ เราตัดออก ตัดออกหลายเลยนี่ ตัดออกจากนี่ ต้นบักนาว ออกหลายกิ่งเลย แต่ก็มีอยู่ พามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีลูกอยู่ ม่วงกะล่อน Just a moment, man. ผลงานเรา ล้อมฮั้ว <laughs> เรามาซ่อมฮั้วแล้วค่ะเนาะ <laughs> Yeah, I go now, man. ฉันจะตัดกล้วยแล้วนะ ว่าซั่น ไปแล้ว อันนี้ก็บ่รู้ว่าพันธุ์หยัง แต่ว่าบ่แม่นอกยักษ์ดอกค่ะทุกคนค่ะ นี่ ที่ยายเพ็ญหดไว้เนาะค่ะเนาะ อุ้ย เบิ่ง ม่วงกะล่อน เอามาต่อใส่ต้นมะม่วงกะล่อน ต้นมะม่วงเบานี่แหละ เบิ่งซุมพีเบิ่งเป็นจั่งใด ย่านแต่บ่ได้ตัดเนาะพ่อใหญ่ ไปเบิ่งเราตัดกล้วยก่อนค่ะทุกคน ยายเพ็ญสิมาเลาะเบิ่งมะม่วง มะม่วงเบา ฟังทางพี ไม่ได้ออกมาหลายวันแม่ยายเพ็ญน่ะบ่ได้อยู่สวน พอมาตะเวนดูเนาะก่อนเนาะ ที่บ่ได้ออกมาบ่แม่นหยัง บักเขือแม่ยายเพ็ญน่ะมันวายแน่แล้ว เนาะค่ะเนาะ เรากำลังกาต้น บักเขือไม้อยู่ พุ่นน่ะอู้โอเค
Well, yesterday only had this one yellow and birdie. Now what? One day now.
Yeah สุกคาต้นเลยโชว์ FC ว้าว ทุกคนเบิง นกจิกกิน
One day.
แล้วว่า อันมังหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเราเห็นนี่ เห็นหน่วยนี่สุกหน่วยเดียว เบิ่งมือนี่ สุกเพิ่มขึ้น สุกคาเคลียร์เลยโอเคคัดคัด ว้าวก็เร็วแท้ <laughs> ใส่บาทเดียว ขาดพูดเลยป้าดบักซิดากับพ่อบักซิดา
Go look at that one over there too.
Yeah, go over there.
See if it's ready.
ฉันจะไปดูทางนู้นด้วย ว้าว เราเห็นไว้แต่เมื่อวานแล้ว
Well, this one near, yeah.
Yeah, near but not yet.
But look at that one over there. The tree already have accident.
เคียนี่
I'm gonna cut this tree now.
ไก่ละ แต่ว่าหังยังบ่ทันได้พอตัดเนาะกันเนาะ ใกล้แล้ว กล้วยนานี่บ่งามดอกค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ มันแดดมันร้อนเนาะก่อนเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้ควายไว้ ใส่เงาไว้อยู่ ต้นนี้มันหักแล้วนี่โอ้ยบังแหนบ บังแหนบแม่ยายเพ็ญ ออกลูกเสยเลยเด้คุณน่ะ พุ่น โอ้ คุณน่ะ ไม่ได้ออกมาหลายมือเลย คุณบอกมี่กับพ่อมามี่ หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ บักเขือมันไว้แล้ว ไม่ได้ออกมาค้นให้เราเพราะว่า ผักมันยังบ่หลายเนาะค่ะเนาะมีแต่เราสิปลูกใหม่ เคี่ยนี่ก็พ่อตัด จะให้เราเอาไว้ให้แม่เฒ่าน้ำเนาะก่อนเนาะ บ่เอากลับบ้านหมดพุ่น ตัด ต้นกล้วย ต้นที่เราตัดออกเมื่อกี้นะเราตัดต้นมันออก เอาไปรวบรวมกันไว้ เอาไปจะเผา อู้แดดแห้ง ก้อนหนานี่ แดดแน่บ่แดดแน่เนาะค่ะเนาะ แดดจ้าเลยบัดทีนี้ มาเบิ่งมะม่วง ต้นนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่ เป็นครั้งแรกของปีเลยเด้นี่ ต้นนี้ นี่ กำลังพ่อกินสุ่มเนาะค่ะเนาะ ดอกหลายเด้ ฮะ
How about that one?
โอเค save for แม่ put in here ไอ้ที่ไอ้ขอเหอ ทุกคนเบิ่ง มันดอกหลายอยู่ แต่ว่ามันก็ติดพอประมาณเนาะค่ะเนาะนี่ มะม่วงกะล่อนปีนี้ ดกแน่ทุกคนเด้ ผู้ใดที่ต้นเก่าๆยิ่งดกค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าของยายเพ็ญนี่จะเป็นยังไง ต้นยุค ติดประตูเนาะค่ะเนาะผุนสูงมีแน่ ต้นอยู่ติดอยู่ประตูน่ะดกกว่าหมู่แต่ว่าสนทั้งปีดอกบ่ค่อยมีเด้นี่ ไม่ค่อยมีดอก มีอยู่หม่องนี้ บ่รู้ว่า FC สิเห็นบ่เนาะค่ะเนาะ This fourth year อันนี้ fourth year เก็บมะม่วง
Yeah. Yeah, but so you don't want to cut that one now?
Leave แม่ cut take go home.
Well, she's gonna have to take some of this. We can't eat all.
โอเค Leave แม่ can do after แม่ finish eat this.
Wow.
<laughs> What's that?
That blue bird just go down and get fish and then come out of water.
Really?
Yeah, see him going up that by Yahoo.
Wow. โอ้นกอีหยังล่ะ The bird we don't like, I think.
Yeah. No, this is a different kind of bird. <laughs>
Yeah.
You know how to catch fish. <laughs>
นกตัวใหญ่มากว่าสั่นขาปลาจากนี่ จากน้ำไหมค่ะทุกคนค่ะ คือ เก่งแท้ขาปลาแล้วก็บินไปบ้านน้องสาวเลย เก่งแท้ ปลาดฮอดนี่เจ้าหูว่าฮอนแห้งค่ะทุกคนค่ะ เนาะฮอตเฮีย ผักแม่ยายเพ็ญบะเขือ มันต้นเถาแล้วใบมันร่วง มันกำลังจะออกใบใหม่หน่วยก็บ่ค่อยหลาย เนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญกำลังกาใหม่อยู่ เออลุ่มมาเนี่ยไปสีไข่เนี่ย บักนาวติดให้บ่เนาะเนาะดอก ดอกคักดอกแน่ได้ปีนี่ จอดอกจอหน่วยหลายแต่ว่าคือบ่เห็นหน่วยล่ะ ทำไมไม่เห็น แสดงว่าบ่ติดเนาะค่ะเนาะ โอ้ เนี่ยบ่ชัดมีแน่อยู่ค่ะทุกคนค่ะหน่วยบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ บัก นาว
Well, let me just cut and we'll take the May.
โอเค สิตัดกล้วยได้ป่ะเนี่ย
That way she don't have to.
กล้วย เคี่ยนั่นก็สิไปส่งแม่สิไปบ้านน้องสาวพร้อมเลย อยู่สูงมีอยู่ค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะบ่ได้แนมเมืองข้างบนฮันนี้ upstairs
Yeah.
ชูมันนี่ โอ้อยู่ข้างบนมีหน่วยอยู่ซูมก่อน คุณ อยู่ข้างบนมีหน่วยอยู่เนาะค่ะเนาะ ดอกหลายอยู่เด้ต้นนี่ ขนาดเป็นปีแรกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่เข้าใจเลยนี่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 ซุ่มนี่ ปีที่แล้วก็เป็น แต่ว่าปีนี้บ่มีดอกเลยมันยังไง มันจังไหนกันทุกคนมันทีกันบ่ต้นติดกันเลย ใบหนามาก ตัดให้อีกแล้ว เคียหนึ่ง จะไปแบ่งแม่เฒ่ากินน้ำว่าสัน เป็นลูกเขยที่ดีแห้งเลยนี่
Yeah, these
ดูแลแม่เฒ่าดูแลน้องนุ่ม
see,
ดีไหม
gonna start turn yellow tomorrow when bird eat.
Yeah. โอเค ไปบ้านแม่ ไปบ้านปันแม่กิน เพิ่งก็มาจาก ตลาดเนาะค่ะเนาะ ไปเสียภาษีรถค่ะทุกคนค่ะ กลับมาหอดบ้านคุณนิ่มก็ส่วนมาหาตัดกล้วยเลย เพิ่นว่าย่านนกกิน แมนความเล่าอีหลี นกกินเนาะค่ะเนาะ ตัดต้นออกแล้วบ้านนี้ บ่รู้ว่าแม่เฒ่าหรือว่าไปเล่าเนาะค่ะเนาะเอาไม้ค้ำไว้ <laughs> มันหักไหมค่ะทุกคนกล้วยหักคอเนาะค่ะเนาะเอาไม้ค้ำไว้ You do แม่ดู
What?
The tree.
Huh?
The tree.
What do you mean?
The tree. You take out tree, yeah? Who do? แม่ or you?
I take it out.
อ๋อโอเค เราเป็นคนหาไม้ไปค้ำไว้ This one too? เดี๋ยวฝนมามันก็งามเนาะค่ะเนาะนอขึ้นมีแน่อยู่นะเห็นนออยู่ เราหาไม้ค้ำไว้ อ๋อ you really do really good, man. This two you take three up there too. เอาไม้ค้ำไว้ ต้นพูนอีก ไม่แต่ฝีมือเราเอาไม้ค้ำไว้เนาะก่อนเนาะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะหลังจากกลับมาจากตลาด ไปเสียภาษีรถมาหอดกับคุณติ้มกับส่วนออกมานี่ก่อนหน้านี้มันสิบ่ค่อยแดดเด้แดดแดดบดบดแดดหน่อยแทบสิบ่มีแดดแล้วก็เลยส่วนออกมา แต่ว่ามาหอดนี่มันคือมีแดดเป็นแห้งๆค่ะทุกคน <laughs> มาหอดหน้าแล้วแดดเริ่มแห้งเนาะค่ะเนาะขยันมันได้นี่ FC แห่งแต่ได้ชมอยู่ FC talk about you really really good คุณทีม cannot find husband like คุณทีม they say that คุณ ทีม
Nobody fat like me.
take <laughs> คุณทีม take care good family, yeah, they say that. บอกเราเนาะค่ะเนาะว่า FC ชมเธอ ว่าไม่สามารถที่จะหาสามีได้ดีเหมือนคุณทิมหรอกว่าสันว่า <laughs> FC ว่าอย่างสันเนาะค่ะเนาะ <laughs> So how you feel? You feel good, FC?
It's hot.
No, FC talk about you like this. Feel good?
Mm.
Feel happy?
Sure.
<laughs> ชัวร์แน่นอน
แน่นอน
เออ เดี๋ยวย่ำดีกันกันจังสี่แหละ ปันสิบ่ผิดกันอีกจักเที่ยพุ่นละหวานปันอ้อย <laughs> ปันน้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะความหวาน เต็ม10โอเค yeah, we take go there and cut give แม่
Okay.
in there สิไปตัดแบ่งหืมสิไปตัดแบ่งให้แม่เฒ่าอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ Who take off water, you do?
Well,
มาตักมาทายเลยค่ะเด้อวันนี้คุณทีมมาตัดกล้วย Show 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 like this. I try to take, yeah, make. Okay. <laughs> ปันมาเคลียร์ไงเคลียร์กล้วยยายเพ็ญกับคุณทิมนะค่ะเนาะเคลียร์อรอดเอแลเคลียร์น้อยๆเคลียร์ละอัน4หวี5หวี บางเคลียร์กับ 3 หวีเนาะค่ะเนาะ
My God, I didn't know this was hot.
<laughs> แต่ว่าหวานมากกล้วยน้ำว้า <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทีม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายหวีมะม่วง still too many there
Yeah.
มะม่วงสามต้นอยู่ด้านหน้านั่นโอเคอยู่
But
เขาเป็นกรเขาหน่วยใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะอันนั้นมันจะ เป็น
you see how big they are, though, yeah?
อันนั้นมันจะเป็นน้ำดอกไม้ค่ะทุกคนค่ะ เอาไปกินสุกอย่างเดียวนะคะมันส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยว โอเคปะ go sister house.